สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมาเปรียบเทียบผมในการออกแบบหรือว่าการดีไซน์ตัวเครื่องระหว่างสีเป็นไฮไลท์คือของ iPhone 15 Pro Max กับของสีของตัว S24 Ultra ผมกับสีที่เป็นสีธรรมชาติไทเทเนียมผมแล้วก็สีนี้ก็คือสีเทาไทเทเนียมก็คือเป็นสีที่เป็นไฮไลท์ของการวางจำหน่ายทั้งคู่นะผมบอกเลยว่าสีทั้งคู่ผมมีความแตกต่างกันนิดหน่อยผมแต่ทั้งสองตัวก็เป็นวัสดุที่เป็นไทเทเนียมนะครับผมในการใช้งานนะผมถือว่าสีให้ดูครับอันนี้บริเวณฝาหลังเครื่องนะ นี่ ดูครับอันนี้คือ iPhone 15 Pro Max ครับผมในการดีไซน์ครับผมด้านฝาหลัง คือ feeling ด้านหลังในการจับอะรู้สึกว่าความละมุนมือน่ะผมชอบในฝั่งที่เป็นของตัว S24 Ultra มากกว่าผมเพราะว่าจับแล้วมันรู้สึกว่ามีความที่เป็นแบบไทเทเนียมมากกว่านะครับผมในการใช้งานครับนี่ให้ดูใกล้ๆครับ ของตัว S24 Ultra ครับ ก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า Titanium Grey นะครับผมนี่ ถือว่าดีไซน์ครับตัวดีไซน์จะคล้ายตัว S23 Ultra เหมือนเดิมนะครับผมแต่จะเปลี่ยนวัสดุใหม่ที่เป็นไทเทเนียมนะครับ นี่ครับเปรียบเทียบให้ดูเลย นี่อันนี้ของ iPhone ครับ Natural Titanium นะครับผม คือสีธรรมชาตินะผมของไทเทเนียม นี่อันนี้บริเวณด้านข้างครับอันนี้พีติดฟิล์มนะครับผมของ iPhone คือเอาตรงๆนะคือมันสวยครับสวยจริงทั้งคู่อะในการดีไซน์ของตัวเครื่องแต่รู้สึกว่าตัว iPhone ครับมันจะออกแบบ เป็นแบบขาวๆมากกว่านะครับผมแต่ของตัว S24 Ultra จะออกแบบสีอมเหลืองของตัวสีเงินนะครับอันนี้แล้วแต่สายตาคนแล้วกันเนาะในการมองครับผมแต่ทั้งคู่ก็สวยงามมากครับบอกเลยว่าชื่นชมจริงๆในการออกแบบครับ นี่รู้สึกว่ามองผิวเผินก็จะแอบเหมือนสีทองนิดนึงแต่มันก็ไม่ทองเข้มครับเวลาโดนแสงครับมันก็จะแตกต่างกันแต่ของตัว iPhone นี่เป็นออกสีแบบสีเหมือนเหล็กอะเหมือนเหล็กเลยครับผมแต่อันนี้จะมีมิติของสีที่มากกว่าแต่รู้สึกว่าในการจับครับผมตัวขอบจอซึ่งมันดีมากของ iPhone นะกับของตัว S24 Ultra ครับมันจะมีความแบบ เห็นไหมครับว่าของตัว S24 Ultra ผมเวลาจับมันจะละมุนมือมากเพราะว่าตัวขอบมันจะเป็นตัวโค้งนิดนึงครับผมตัวเฟรมแต่ของ iPhone ครับมันจะเป็นเหลี่ยมเวลาจับครับบางทีเราจะเจ็บตรงนี้นะของ iPhone แต่อันนี้มันจับแล้วมันละมุนมือมากครับบอกเลยว่ามันจับแล้ว feeling ในการจับคือดีจริงนี่ครับหน้าจอก็แล้วแต่คนชอบครับส่วนตัวหน้าจอก็สีสันทั้งคู่ก็สวยงามครับหน้าจอ 6.8 นะผมสำหรับตัวนี้นะครับเป็นจอแบบ AMOLED 2X สู้แสงคือดีมากของ iPhone นี่ดีอยู่แล้วครับผมเป็นจอแบบ OLED อยู่แล้วทั้งคู่ก็ใช้นวัตกรรมที่คล้ายกันอยู่แล้วในการใช้งานครับ นี่บอกเลยว่ามันสุดยอดมากครับ นี่ครับตัวติ่งครับถ้าพูดถึงหน้าจอในการดูคอนเทนต์นะพี่ชอบตัวที่เป็น S24
เตี้ยโทรหาปอง
ตัว Ultra มากกว่าครับเพราะว่าหน้าจอมันสีสันโอเคครับนี่ ครับให้ดูอันนี้ขอบจอครับขอบจอทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผม ในการใช้งานนะครับนี่ให้ดูอีกทีครับเวลาเราโทรใช่ไหมถ้าเป็น body ของ iPhone นะครับจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ เวลาเราจับ ครับจะเป็นแบบนี้เลย นะครับแต่ถ้าของ S24 Ultra ใช่ไหมครับเวลาจับ ความหรูหราแล้วแต่คนแล้วกันครับว่าจะชอบแบบไหนครับผมแต่เอาตรงๆนะมันก็สวยทั้งคู่อะมีเอกลักษณ์ของแบรนด์ของแต่ละเอกลักษณ์ครับเช่นใครชอบกล้องแบบสไตล์ของ Samsung ในการซูมน่ะตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ครับใครชอบแบบ iPhone น่ะก็สไตล์ iPhone เนาะแบบนี้นะครับนี่ นะครับแต่มุมมองผมในการใส่เคสน่ะพี่ชอบของ iPhone ครับรู้สึกว่าในการใส่เคสน่ะมันใส่แล้วมันแบบมันได้โชว์ body เครื่องแบบมันใส่เคสง่ายครับแต่ Samsung ก็ถือว่าใส่เคสง่ายนะแต่พี่รู้สึกว่าใส่เคสแล้วมันหนักครับ นะแต่ทั้งคู่ก็หนักพอๆกันนั่นแหละ นี่ครับผม อันนี้คือการออกแบบนะผมพูดในเรื่องในการรีวิวเรื่องการดีไซน์ในการเปรียบเทียบสีธรรมชาติทั้งคู่นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ผมให้เพื่อนๆลองตัดสินใจว่าชอบแบรนด์ไหนแต่จริงๆนะมันก็ดีทั้งคู่นั่นแหละในการใช้งานครับ iPhone ก็ดีในเรื่องในการตัดต่อในเรื่องกราฟิกใครชอบ Entertainment ในการซูม100เท่าก็ไปตัว S24 Ultra ครับส่วนตัวทั้งคู่ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแล้วแต่คนที่เราชอบดังนั้นเลือกโทรศัพท์มือถือก็เลือกตามที่ใจตัวเองชอบครับใครชอบแบรนด์ไหนก็ไปแบรนด์นั้นเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวเราครับผมในการเลือกสมาร์ทโฟนผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ